หมอ
แหมถึงกับสับสนเลยนะครับ คุณสานีช่วงหน้าเมื่อกำแพงยก เธอจะทายถูกหรือไม่รอลุ้นกัน
สองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปถึงสอง
ครั้งแรกผงซักฟอก Attack 3D Virus Killer ผ่านการทดสอบช่วยฆ่าเชื้อไวรัสถึง 99.9%พร้อมช่วยยับยั้งแบคทีเรียบนผ้า เพื่อสุขอนามัย เราไม่เคยหยุด Attack 3D Virus Killer
นี่ค่ะ รังนกแท้ คุณภาพที่คัดสรรแล้ว รังนกดอกบัวคู่ อือหือ เนื้อเยอะ รังนกไทย ยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน รังนกดอกบัวคู่
รีบขึ้นเวทีเร็ว
ผิวใสมาก รู้เลยใช้อะไร Pond's 3D Glow Serum เหนือกว่าวิตามินซี 15 เท่า ดูกระจ่างใส ดูเรียบเนียน ดูอิ่มน้ำ เผยผิวเกาหลี 3D ใหม่ Pond's เซรั่ม
ดีมากมาก
ดีดีดี
ดีค่ะ ใช้ได้ดีแล้วนะคะ
คลื่นใหม่ 700 เมกะเฮิรตซ์จะดีทั่วถึงทุกคน ดีทั่ว ดีถึง ดีแท็
อาหารสดที่โลตัส สดสะอาดมั่นใจได้ครับ เพราะเราดูแลตั้งแต่ต้นทาง คัดสรรเฉพาะวัตถุดิบคุณภาพดีได้มาตรฐาน สดสะอาดจากฟาร์ม เพราะเรามีกระบวนการผลิตที่ปลอดภัยได้มาตรฐานสากล ไม่มีการปนเปื้อน เราจึงพร้อมส่งของสดคุณภาพดีให้คุณ
มั่นใจได้ตั้งแต่มือเราจนถึงมือคุณค่ะ
นายจะไปเติมพลังให้ทุกคน ดื่มไวตามิลให้โปรตีนคุณภาพจากถั่วเหลืองเต็มเมล็ด ให้โปรตีนประโยชน์เต็ม
ลูกคือที่หนึ่งในใจ เลือกอะไรเพื่อลูกต้องมั่นใจว่าดีจริง
ด้วยคุณค่าออร์แกนิกที่ดีที่สุดจากโคโดโมโอแกนิคุ Head to Toe ไม่ก่อให้เกิดการแพ้ ไม่ระคายเคืองตา
อันดับหนึ่งในใจต้องโคโดโม
Mitsubishi Electric Eco Eye Inverter มี Eco Eye Sensor ประหยัดพลังงานเมื่อคุณไม่อยู่ ปิดตัวเองเมื่อไม่พบใคร เปิดอัตโนมัติทันทีเมื่อคุณกลับมา เย็นฉลาดประหยัดมากกว่า
Mitsubishi Electric.
Come on, let's keep winning till the world stops spinning. Come on, now let's get it. I'ma keep winning till the world stops spinning.
Oppo Reno 5 Series 5G. Picture life together.
ปรากฏการณ์ความ glow ใหม่จากซากุระ ใหม่กานิเย่ซากุระ White Booster Serum เพิ่มไฮยาลูรอน 30 เท่า boost ผิวดู glow เกิดได้ใน 7 วัน กานิเย่ซากุระ White Booster Serum แบบซองแค่ 29 บาทที่ 7-Eleven
อีก 3 วัน คุณว่ารายการประกวดร้องเพลงที่ดี ควรจะต้องมีอะไร ความฮา ซาบซึ้ง โชว์สุดทึ่ง เพลงสุดเพราะ แต่ก็มีบางคนนะที่ไม่เพราะ
ไม่เคยรักตัวหัวใจเจ้า
เป็นครั้งแรกที่ได้ฟังนักร้องที่มีคุณภาพ น้อยมาก
แต่บอกเลยว่าสนุกครบรสแน่นอน โจ๊กตัดโจ๊กวันอาทิตย์ที่ 18 เมษายนนี้ 2 ทุ่ม 5 นาที
หันขวาโอ้โหไก่ย่างสูตรทรงเครื่อง 99 บาทหันซ้ายอ๋อไก่จ้อสูตรต้นตำรับ 20 บาท หันไปทางไหนก็คุ้ม วันนี้ถึง 30 เมษายนนี้อิ่มสุดคุ้มที่ 5 ดาว
เมื่อคุณห่วงใยใคร ให้ดื่มนมเปรี้ยวดัชมิล
อร่อยสดชื่นใช้จุลินทรีย์โยเกิร์ตในนมเปรี้ยวดัชมิล ว้าว นมเปรี้ยวดัชมิลห่วงใยคุณทุกวัน
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก เติมเต็มทุกความสุขที่ PTT Station ซอตรีพลาช่วยลดปัญหาเหงือกและกลิ่นปากการันตีด้วยรางวัลเหรียญทอง อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเนตพิสูจน์แล้วว่าดีจริงด้วยยอดขายอันดับ1 6 ปีซ้อน ทิฟฟี่ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สี่คน